อวสานอาหารค่ำนะครับ หลังจากที่มีร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับทำผัดฉ่าแล้วกันอ่ะผัดฉ่าหอยลายนี่แหละฮะ ปรากฏว่าตอนที่พนักงานยกออกมาเสิร์ฟ หอยอ่ะลืมล้าง โคลนก็เลยเต็มเลยสิครับคราวนี้ ผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งนะครับ แบ่งปันประสบการณ์ชวนปวดท้อง แล้วก็หลังจากได้รับภาพจากร้านข้าวราคาประหยัดแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ เหตุเกิดที่สิงคโปร์นะครับ ได้เสิร์ฟหอยลายผัดโดยเต็มไปด้วยโคลนด้านใน ภาพที่เขาโพสต์นั้นระบุแคปชั่นสั้นๆว่าน่าขยะแขยงสุดๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาปี หกห้า ระหว่างที่ผู้โพสต์ซึ่งเป็นชาวจีนได้เดินทางท่องเที่ยวในสิงคโปร์และแวะทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งโดยไม่คิดอะไร แต่ขณะกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารอยู่นั้น เมื่อเปิดฝาหอยลายบางตัวออกมากลับพบว่าด้านในเต็มไปด้วยโคลน ซึ่งเขาบอกว่าน่าขยะแขยงมากเกินกว่าจะเป็นอาหาร นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะฮะ ผมเตรียมใจไว้ก่อนที่จะทานแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่หอยทั้งหมดจะสมบูรณ์และสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเปิดฝาหอยออกมากลับพบสิ่งที่น่าขยะแขยงมากนี่ชาวจีนคนนั้นกล่าวนะ หลังจากเรื่องดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีนักข่าวติดต่อไปที่ร้านดังกล่าว ร้านก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากความประมาทเลินเล่อของพวกเขาจริง โดยเขาชี้แจงว่าแบบนี้ครับ ปกติเราจะแช่หอยในน้ำเกลือก่อนจึงต้ม หลังจากนั้นเราจะแยกหอยที่ยังไม่เปิดออกทีละตัว เพราะหอยที่ยังไม่เปิดจะเป็นหอยที่เต็มไปด้วยโคลน ซึ่งทางร้านบอกเพิ่มเติมด้วยว่าลูกค้ารายอื่นที่เคยประสบปัญหาคล้ายกันนี้ มักจะบอกพนักงานและขอเปลี่ยนจานใหม่เขายังบอกอีกนะครับว่าถ้าลูกค้าต้องการเงินคืนเราก็จะคืนให้ แต่เขาวงเล็บชายที่โพสต์คลิปนะ ไม่ได้แจ้งให้เราทราบในตอนนั้น ร้านเปิดดำเนินกิจการมา แปดถึงเก้า ปี นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนโพสต์ complain เรารู้สึกขอโทษอย่างมาก แต่เราหวังว่าครั้งหน้าลูกค้าจะบอกกับเราโดยตรง เพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาให้ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากลูกค้าคนเดิมได้โพสต์ลงไปใน TikTok อีกครั้งนะครับเพื่อชี้แจงว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะวิจารณ์เพื่อมุ่งสร้างความเสียหายให้กับร้านอาหาร เพียงแค่ต้องการสร้างความตระหนักถึงเรื่องสุขอนามัยเท่านั้นสำหรับร้านอาหารผมทำได้แค่ขอโทษ ผมแชร์วิดีโอนี้โดยหวังว่าทั้งสองคือพนักงานของร้านและลูกค้า ทั้งสองฝ่ายจะให้ความสนใจและท้ายที่สุด ส่วนผสมต่างๆก็จะถูกกินลงท้อง และอาจอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในฐานะธุรกิจไม่ใช่แค่การทำเงิน แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและสุขอนามัยของส่วนผสมด้วย ต้องไม่ทำไปด้วยความประมาทชั่วขณะหนึ่ง ส่งผลให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต ประเด็นดังกล่าวที่ลูกค้ามีการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำถูกต้องไหมในนี้สิ่งที่ชาวโซเชียลมีเดียคอมเมนต์มา คือถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยนะฮะ คนโพสต์ก็คงโดนโดนจับนะฮะนำเข้าข้อมูลเท็จนะฮะ อันนี้อยู่ต่างประเทศครับ เขามีเสรีมากกว่าเรา เขาก็เลยโพสต์ได้ การกระทำดังกล่าวถือว่าทำให้ร้านอาหารเสียหายยังไงไหม ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ร้านก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง ร้านก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่เป็นผู้บริโภควิจารณ์ไปโดยสุจริตครับ ถ้ารณรงค์เจอแบบนี้รณรงค์จะเลือกทำยังไง ไม่แดกครับเดินออกเลยฮะ มากินยังไงล่ะครับ เปิดมามีแต่ดินกับดินหินนะฮะ รู้ครับมาไม่ได้ล้าง ถ้าสกปรกขนาดนั้นก็ไม่กินแล้วครับ ร้านเนี่ยออกมาบอกว่าจะรับผิดชอบ ถือว่าทางร้านรับผิดชอบไหม แล้วก็สมควรมากน้อยเพียงใด นี่ดีนะฮะ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ไล่ฟ้องกลับครับ นี่ต่างชาตินี่เขายังรับผิดชอบนะครับ เขาหน้าบางกว่าคนไทยเยอะ รณรงค์อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับ อยากบอกอะไรกับร้านอาหารหรือลูกค้าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ลูกค้าถ้าอาหารมันมีความบกพร่องก็ควรจะแจ้งเชฟให้เขาเปลี่ยนจานให้ใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะมาขอโทษเองฮะแต่ถ้าเอาไปโพสต์ลงร้านก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสแก้ตัว และลูกค้าก็จะไม่ได้ทานของในวันนั้น เออ ถ้าเราบอกให้เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่เปลี่ยนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างว่าครับชีวิตของคนไทยกับชีวิตของคนต่างชาติ คนไทยนี่ถูกจำกัดกรอบครับ วิจารณ์ วิจารณ์อะไรไม่ค่อยได้มาก วันนี้ครับมีมีของมาแนะนำนะครับกำไล พญานาคนะ เป็นกำไลพญานาคนะครับ เป็นทองคำนะครับ แต่ไม่ทองแท้นะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ หรือทักมาที่ Line แอดนะครับ แอดพิมพ์คำว่าพิมพ์ แอด FREELAW นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของทนายคู่ใจของทนายรณรงค์ ช่วย support เราได้นะครับ วันนี้เราหาของมาแลกเปลี่ยน ท่านช่วย support เรา เราก็จะได้มีคลิปดีๆออกมาแบบนี้เรื่อยๆ แต่ถึงไม่ support เราก็ยังทำคลิปออกมานะครับ แต่ถ้าเกิด support มา ตัวผมนี่ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนมาโดยตลอดครับ วันนี้อยากให้ช่วยอุดหนุนกำไลพญานาควงนี้หน่อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ